สวัสดีทุกท่านนะฮะ และตอนนี้ท่านก็อยู่กับ Outlast นะฮะ กับ part ที่สามนะฮะ แล้วเราก็จะมา ดูกันต่อ อุ้ยเฮียเละ frame rate ตกครับ แล้วเราก็จะมาดูกันต่อว่า หลังจากที่เราตกมาจาก อ่า เอ้ยข้างบนนั้นน่ะ โดนระเบิดนะฮะ เราจะเจออะไรอีกครับ สาวดังไปนิดลดแป๊บหนึ่งโอเค อ่ะ เข้าดิ โอเค ห้องนี้เปิดได้เว้ย ตอนนี้ผมอัพคลิปอยู่นะฮะ มันก็เลยแบบอาจจะกระตุกกระตุกไปนิดนะครับ ก็ อันนั้นอะไรฮะนะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห หัวหายครับ ผีไม่มีหัว โอเค ตรงนี้หลบได้ฮะ จำไว้นะครับ อุ้ยเฮียเฮีย อุ้ยเฮ้ยแม่งลงมาไอ้สัตว์ โอ้โห ยังลงตามกูมาอีก อือหือ Oh my god Oh my god กูยังหาทางออกไม่ได้เลยไอ้สัตว์เอ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย เอ้ย ไปแล้ว เอ้ย อย่าหยุดไปต่อ ไอ้สัตว์อย่าเข้ามาฮะ คริส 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 โอเคครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เชียแบตก็จะหมด แบตก็จะหมดด้วย โอ้ ตามติดชีวิตของไอ้อ้วนนะ โอเค ตรงนั้นมีบันได เปิดได้ปะวะ โอเค ห้องนี้เปิดได้ เปิดไว้ครับ เสียงมันแม่งอยู่ใกล้ๆเนี่ยเฮ้ย เชียแบต แบตเตอรี่ก็จะหมดนะครับ เชียมาแล้ว มาแล้ว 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 ไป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  ข้างบนครับ เข้าได้ปะวะ เชียล็อก สงสัยเราต้องไปทางเดิมอะ อุ้ยไม่ เร็ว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 มันมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นั่นไง หลบก่อนเพื่อความปลอดภัย หลบสิวะเออ ทำไมเงียบวะ ทำไมมึงเงียบวะ เหี้ยเหี้ย อยู่ไหนวะไม่เห็น เฮ้ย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  แถวนี้เหรอ โอเคเสียงมันอยู่ไกลๆครับ ข้างบนเปล่าวะไม่มี แบตจะหมดอีกแล้ว อยู่นั่นอยู่นั่นมันอยู่นั่น หลบใต้เตียงโอเค ไปนะคริส คริสไปไกลๆกูนะ อย่ามายุ่งกับกู เชี่ยอยู่ทางไหนวะทางออก อย่าให้กูยุ่งกับไอ้คริสนี่เยอะสิครับ เดี๋ยวเราไปหลบห้องนั้นก่อนนะ เฮ้ย หมดแบตไปสามก้อนแล้ว ยังไม่เจอทางออกเลย เสียงไงฮะอุ้ย อู้ อย่านะคริสอย่านะฮะ เด็กดีนะคริสนะ เป็นเด็กดีนะคริส โอเคตรงนี้ออกไม่ได้ เอ่อ ว่าข้างบนเนี่ยน่าจะมีทางออก พูดอะไรคริสมึงพูดอะไรอุ้ยนี่ไง โอเค เปิดไม่ได้ เฮ้ยคริสเอามึงขึ้นมาเหรอ ไอ้เหี้ย ขึ้นมาทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่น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 อืม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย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 มาแล้วมาแล้ว อยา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  โอ้คริสคริสโอ้เยโด โฮโฮ โอ้ยอย่าเข้ามาคริสเอ้ยมึงไม่รู้หรอกว่ากูอยู่ไหน มึงไม่รู้หรอก โอเคมันไปแล้วครับ จำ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  จำจำมันพังประตูให้เราแล้ว จำอย่างเดียวฮะจังหวะนี้นะครับโอเคช่องแคบ กูรอดแล้วเว้ย อู้ เอาซะตื่นเต้นเลยคริสเอ้ย โอ้แม่งมืดตึ๊บอะ เฮ้ย ห้องนี้เข้าได้ไหมครับเข้าไม่ได้ล็อก อุ้ยไอ้เหี้ย โอ้โห แค่นี้มึงก็เอานะฮะมึงมานั่งอะไรตรงนี้วะ โอ้แล้วแม่งเสียงแบบ อะไรครับเนี่ย เฮ้ยมีคนอยู่นั่นเปิดได้ปะ โอ้เปิดได้ด้วย มีทางเลือกทางอื่นให้กูปะ อือต้องไปครับ โอ้ย โอเคไม่มีทางอื่นให้กูเลือกแล้วใช่ปะล่ะ
Second, August sixth, August ninth, September twenty-ninth. What do we bring home? What do we use it for?
หมดแล้วครับเปิดให้อ่าเปิดไม่ได้
Mars won't stop alone. It'll come for us one by one till we're all gone. Please, for the love of God.
โอเค ห้องนี้มีที่หลบนะครับจำไว้ ในตรงนี้ขึ้นได้เว้ย โอเคขึ้นแล้วกู
Nurse! Nurse! I'm gonna need some help getting clean. <laughs> Nurse!
โอ้ย เข้าไม่ได้อีกอ้าว อืม อ้าวเปิดได้ครับ มีถ่านไหมมีถ่านไหมไม่มีครับ ไม่มีจริงดิโอเคไม่มี ขอมือเธอหน่อย มึงอย่าลุกขึ้นมานะโอ้ยนั่นกูว่าแล้วโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเปิดให้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่โอ้สุดยอดไปเลย โอ้แม่งดีมากถ่ายไว้ถ่ายไว้โอ้เยี่ยม โอเค เฮ้ยห้องนี้เปิดได้ ผมรู้สึกกูอยู่ตรงนี้นานๆแล้วกูรำคาญเสียงวะ เปิดได้ไหมโอเคไม่ได้นะ เดี๋ยวทางนี้
What's the experiment? The dead
เฮ้ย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  อะไรอะไรอะไร อะไรกระโดดโอเคเกาะอุยาตกโอเค ห้องนั้นมีอะไรเปล่าครับเปิดได้ไหมไม่ได้ ในห้องนี้โอ้เย่ เฮ้ยมีเอกสารด้วยอะไรเนี่ย ไม่มีฐานพานาโซนิกโอเคเฮ้ยอะไรเมื่อกี้ เมื่อกี้ อะไรแวบๆโอ้มึงจะจับขากูเหรอ โอ โอเค ขอค้นให้ทั่วนะครับ เผื่อมี วีแววของถ่านพานาโซนิก ถ่านไฟฉายตากบ เย็ดเค ตรงนี้เข้าไม่ได้ ตรงนี้เข้าได้ไหม โอเคไม่ได้นะฮะ อู้ อู้ เปิดให้ไม่ได้เสียใจด้วยเพื่อนเปิดให้ไม่ได้
Show your fucking self!
อุ้ยเฮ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 ้ย มึงคงไม่ทำอะไรกูใช่ไหมครับ อุ้ยเฮียโอ้ใครว่ามันไม่ทำ มันทำครับ ปิดประตูเลยอืม เฮ้ยท่านไฟฉายพานาโซนิกเยี่ยม เอาเชี่ยมาก โอ้โหมึงปิดอืม ปิดประตูเลยนะ มึงปิดประตูเลยนะ
What the fuck? Who's there?
โอ้ย มายุ่งอะไรกับกู กูไปทำอะไรให้มึงเนี่ย
Fucking think you're
โอ้โอ้ไม่ no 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 โอ้มี sorry ด้วยมึง ทำขนาดนี้มึงฆ่ากูเลยดีกว่า no โหอะไรเนี่ย มึงจะกระโดดมาใส่กูอีกไหมเนี่ยอย่านะฮะอุ้ยนั่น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  โอ้
It is coffee. We mistake it all wrong.
โอ้โห ตกไปนี่ ขาแข้งหักเลยเนี่ย โอเค ตรงนี้หลบได้ เยเพสกูต้องลงไปตรงนี้ใช่ปะ ขอค้นก่อนนะเผื่อมีถ่านไฟฉายพานาโซนิก ถ่านไฟฉายตากบมีไหมโอ้ นั่นไง นั่นไง เก็บ เก็บมาสิครับ เออ นั่นแหละ เยี่ยม ตรงนี้ เอ๊ะ นั่นมันทำอะไรกัน ไอคนที่ตีเราเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ ช่างแม่ง โอเค แม่งรำคาญเต็มที่ ลงเลยแล้วกัน โอ้โห มีสองทางให้เลือกครับ ทางนี้เข้าไม่ได้ เมื่อกี้เราลงหันหน้าทางนี้ใช่ไหมขวาร้ายซ้ายดี เอาซ้ายดีกว่าครับ อืม เย็ดเค โอ้มีล็อกเกอร์ เป็นรางนะเนี่ย อ้าวล็อก แล้ว อือหือแล้วมึงจะ มีทางแยกให้กูทำไมเนี่ย มีของ มีของเปล่า โอเค อย่างน้อยก็รู้ว่าทางนี้มีล็อกเกอร์ครับ จำไว้ ทำไมมันรู้สึกมันกระตุกกระตุกไงไม่รู้อะ เมื่อกี้ยังไม่กระตุก โอ้เย็ดเค มีโน้ตมาครับ อืม เฮ้ย โอ้ ใครมาจิตรกรรมฝาผนัง โอ้เย็ด อืม ตรงนี้ก็มีล็อกเกอร์ โอเค จำไว้ กูต้องลงไปข้างล่างเหรอครับ เฮ้ย ขึ้นได้ปะวิ ขึ้นไม่ได้ โอ้โอ้แบตหมด แบตหมด กลัวความมืดทุกครั้งไม่กล้าหลับตา โอเค ลงก็ลงวะ ปึ๊บ อืม ทางไหนแล้วครับ โอ้โห แม่ง โอ้ มึงทำกับกูอย่างนี้ มึงจะมืดไปไหนเนี่ย อ้าว กูปิดไฟแล้วมองอะไรไม่เห็นเลยอะ อืม ทำไมมันลึกลงเรื่อยๆวะเนี่ย อ่า ข้างหลัง โอเค ข้างหลังตันนะครับ เฮ้ย อย่างน้อยก็โล่งโอ้ โหแม่งลึกลงโอ้ อ่ะ ลึกลงไปเรื่อยๆนะฮะโอ้ปิดไฟแล้วโอ้ตรงนั้นมี เอ้ยเอาเป็นไรเนี่ยกระตุกโอ้ สงสัยคอมแม่งร้อนว่ะโอ้เย็ดโด โอ้โหโห เอ๊ะคุ้นๆไหมเนี่ยตรงนี้นะครับ โอ้ฝั่งนี้ไปได้เว้ยลึกด้วย แต่ตันว่ะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย ทางนู้นก็ไปได้ทางนี้สว่างไปทางมืดก่อนนะครับ โอ้ตัน โอเคตรงนี้ตัน อย่าเหยียบน้ำฮะเดี๋ยวมันได้ยิน อึ๊บ โอ้โห อืม ลงมาตายถึงข้างล่างเลยเหรอน้องพี่ จะกระโดดใส่กูไหมเนี่ยมึงตายยังวะ ตายแล้วนะ ตายแล้วนะ โอ้ข้างหลังนั่นอะไรฮะ โอเค ข้างหน้าน่าจะมีอะไรรอเราอยู่ โอ้ต้องหมอบต้องหมอบ อย่าหายใจแรงกูตกใจ โอ้มีทางแยกด้วย ชีพหายอ่าช่องแคบบรรดามันครับทางนั้น โอเค โอ้อะไรเนี่ย เฮ้ยมีแฟ้มว่ะ ทางนั้น โอ้ไม่มีถ่านให้กูเหรอมีแต่แฟ้มโอเคแฟ้มก็เผาอืมโอเค อ่าเชื่อมต่อกันนี่ว่าเฮ้ย โว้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  โว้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 เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ โอเค ว่างอันดามัน ข้างหน้ากูสังหรณ์ใจว่ามันต้องมีอะไรแน่นอนเลยครับอืม แถวนี้มีอะไรปะ โอ้โอ้ยเย็ดโดตกใจ โอ้ยมีรูอีกแล้วมีรูอีกแล้วเดี๋ยวเราจะยังไม่ลงรู แผนที่เหรอ โอ้ไม่รู้เรื่องอ่ะ อุ้ย อู้ อู้หู หมอบเลยครับ อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว มันเห็นแล้ววู้ อู้หู อู้ อู้ โอ้โห เข้าไม่ได้ใช่ไหมล่ะ บอกแล้วอย่ากินเยอะอย่างนี้แหละ โอ้ย เฮียกูเสียวหลังเลย โอเค เคเพลง เอ้า แล้วมึงมาจากทางไหนเนี่ย โอ้ มึงโกงกูแล้ว โอ้โห ข้างหน้า โอ้ แล้วกูต้องไปทำอะไรต่อ โอ้ แม่งมืด ตรงนั้นมุดได้ จะมุดดีไหมเนี่ย แล้วบันไดนั้น ลงได้ป่าวะ ลงได้ไหมครับ ลงไม่ได้ โอ้โห เมื่อกี้กูเกือบลงแล้ว เฮ้ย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  เสียงโซ่ เสียงโซ่ โอ้ my god โอ้ my god yes ไปมึงไป ไปไกลๆ อย่ามายุ่งกับกูเด้อ โอ้แม่ง แฟดไม่ช่วยอะไรเลยครับ โอ้เสียงโซ่ เสียงโซ่ โอเค เรารีบไปดีกว่าครับ อู้หู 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 อู้หูโบนัสเลยเมื่อกี้ฮะ โอ้โห โอ้เปลี่ยนก่อน กูไม่ไว้ใจ โอ้ข้างหน้านี่อะไรเนี่ยทำไมมัน อู้ อู้โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห โอ้ โอ้โห เฮ้ยประตูประตู โอ้ นี่คือสิ่งที่กูต้องการปิดเลย โอ้โหเฮ้ยว้าวว้าวว้าวโอเค หมุนครับหมุนหมุน โอ้ มีถ่านไฟฉายตากบให้กูป่ะไม่มีเลย ใจร้ายเกินไปแล้ว โอ้ โอเค โอ้ย เอ่อ โอ้เย็ดโด โอเคเราจะไปทางนี้นะครับ บันไดเมื่อกี้ โอ้เย็ดเย็ดอะไรอะไรอะไร อะไรครับอย่าเสียงดังโอ้ข้างหน้าเลย ข้างหน้าเลย โฮโห ไปครับโอเค ไปนะ ไปใครทางใครทางมันนะ อย่ามายุ่งกับกูนะฮะโอเคไปครับ ไปไปไปจำจำจำโอ้ โอ้โห ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ทางนี้ไปไม่ได้ครับ ผมว่าต้องทางนี้แหละใช่ป่าวะ ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่เมื่อกี้กูเมื่อกี้ปิดวาล์วอะไรวะ เอ๊ะ งงสิครับ หรือว่ามันมีอ๋อนั่นไง ทางนี้ยังไม่ได้ไปโอเค อุ้ยนี่อีกวาล์วนึงอ่า หมุนฮะเซฟวิ่งแล้ว โอเคมีถ่านไฟฉายตากบไหมครับ ไม่มีโอเค ไม่เสียงมันอยู่แถวนี้วะ อุ้ยโอ้โหชัดเลยชัดเลยโอ้โห โอ้โหทันพอดีโอ้โห อย่านะคริสเฮ้ยอย่ามาตู้นี้คริส ตู้ข้างๆโอ้ โอ้ my god โอ้โอ้ โอ้ my god โอ้โหโอ้ no no คริสคริสไม่นะคริสเอาไปโอ้จำจำโอ้ โอ้ โอ้ โอ้เฮ้ยไปได้แล้วทางนี้โอเคลงลง ลงลงโอเค โอ้ โอ้ เฮ้ย โอ้โหมืดตึ๊บอีกแล้วครับ อะไรเนี่ยอืมมานอนอะไรตรงนี้โอ้โห สบายไหมล่ะ ถ่านไฟฉายตากบเหลือแค่สองก้อนชิบหาย โอ้คริสอย่ามานะคริสเอ้ย ตรงนี้เสียบตันอีกอ่ะ มีเอ้ยถ่านไฟฉายหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ครับอยากได้จนแบบแม่งตาลงตาลายหมดแล้วเนี่ยโอเคเรารีบไปดีกว่าแล้วแม่งถ่านไฟฉายตากบจะหมดก่อนนะครับไป โอ้ยยัดโอ้แม่งตกใจเหี้ย โอ้ โอเคขึ้นมา อุ้ยอะไรนะ อะไรอ่ะ โอเคเราจะไปสู้หน้าเขาครับเพราะว่า มันมีทางเดียวที่กูต้องไป เอาวะ เมื่อกี้มันอะไรอย่ามาจ้าเอ๋อย่าอย่านะครับ อย่านะครับเมื่อกี้มันอะไรครับ เสียงอะไรวะ โอ้โหเสียงแบบนี้วอลไรเดอร์ ชัวร์ครับ วอลไรเดอร์ชัวร์ครับ ไม่พลาดอืมกูว่าใช่ โอ้ saving แล้ว โอเค part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันฮะ ไม่ไหวแล้วครับอืมต่อจากคริสก็วอลไรเดอร์นะครับ โอเคครับ bye